ภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษาต้าเจียฮาว วันนี้ทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษา มีกิจกรรมดีๆ มานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมค่ะ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าเพิ่งเปิดเทอมมาใหม่ๆ ทุกคนล้วนแต่อยากจะให้ตัวเองมีแต่ความโชคดีเฮงปังกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การงาน หรือการเงิน วันนี้เหล่าซือบีมได้คัดสรรสิ่งที่เป็นมงคลแห่งความโชคดีมาให้แก่นักเรียนโรงเรียนสามัคคีศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นคือต้นไม้แห่งความโชคดี กิจกรรมง่ายๆก็คือจะให้นักเรียนทุกคนเขียนสิ่งที่ตัวเองปรารถนาลงในกระดาษสีแดง ซึ่งเป็นสีมงคลของจีน หลังจากนั้นจะนำกระดาษผูกด้วยด้ายสีแดงเอาไว้ซึ่งเป็นด้ายที่นำเข้ามาจากเมืองจีน หลังจากนั้นเราจะนำกระดาษและด้ายสีแดงนี้ไปผูกเอาไว้ที่ต้นไม้แห่งความโชคดีกันเลยค่ะ เด็กๆมีความตื่นเต้นและสนุกกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ สังเกตได้จากสีหน้าและแววตาของนักเรียนทุกคนมีความสุขกับการขอพรจากต้นไม้แห่งความโชคดีของโรงเรียนสามัคคีศึกษาในมุมภาษาและวัฒนธรรมจีนเป็นอย่างมาก ทั้งนักเรียนม.ต้น และม.ปลาย enjoy สุดๆกันไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้เหล่าซือบีม และทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษา ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ 再见。